แล้ว ผมจะรีบไป ทำงานไม่ได้ไปไหนเลย เดือดร้อนรถก็ติด เดี๋ยวตรวจสอบกันหน่อยนะครับ พี่ครับพี่ครับ ขออนุญาตครับ พี่เจ้าหน้าที่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผมขออนุญาตสอบถามครับไอ้นี่ด่านนี่คือเป็นด่านอะไรครับ แล้วก็มีหัวหน้าด่านถูกต้องไหมครับเนี่ย
มีครับมีครับเดี๋ยว
ครับผมขออนุญาตพบ หัวหน้าด่านได้ไหมครับ
ครับพี่น้องไปขอเชิญพบหัวหน้าด่านเลยครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับมีอะไรให้ผมใช้ครับ
พี่ผมขออนุญาตสอบถามนะครับ ด่านเนี้ยมันเป็นด่านเกี่ยวกับอะไรครับพี่ แล้วก็ พี่มีอำนาจในการตั้งถูกต้องไหมหรือไปขออนุญาตของใครมาถูกต้องหรือไม่พี่
ครับก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมพันตำรวจตรีปรีชาปรีชาการสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางม่วง เป็นผู้ควบคุมจุดตรวจแห่งนี้ครับ
ด่านที่มีการจัดตั้งโดยถูกต้องไหมครับเนี่ย
อ๋อด่านนี้นะครับไอ้จุดตรวจนี้นะครับเป็นจุดตรวจนะครับจะอาศัยตาม เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและ พรบตำรวจแห่งชาติที่ให้อำนาจหน้าที่ในการกวดขันวินัยจราจร ป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน และป้องกันอาชญากรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ แรงงานต่างด้าว อาวุธปืน ยาเสพติดนะครับ
แล้วพี่ ได้รับอนุญาตจากใครครับเนี่ย
การตั้งจุดตรวจแห่งนี้นะครับ ได้รับคำอนุญาตจากผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับ มีหนังสือแล้วก็ สามารถ ตรวจสอบได้ทางระบบ PPCC นะครับ
ขออนุญาตครับแล้วก็ขออีกประเด็นหนึ่งครับพี่ คือผมอยากทราบว่า ด่านเนี้ยจุดตรวจเนี้ย มีการเปรียบเทียบปรับไหมแล้วพี่ใช้ใครมาเปรียบเทียบปรับ
อ๋อจุดตรวจนี้ครับมีเปรียบเทียบปรับครับ อยู่ด้านในครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวขอเชิญ ไปดูพนักงานสอบสวนด้านในครับพนักงานสอบสวนเนี้ยได้รับคำสั่งจากผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางม่วงให้มาประจำทำหน้าที่เปรียบเทียบปรับที่แห่งนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ ที่ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับการตำรวจภูธรบางม่วงนะครับ ให้มาทำหน้าที่เปรียบเทียบปรับณสถานที่แห่งนี้เพื่อเป็นการบริการประชาชนนะครับ แต่ถ้ากรณีที่ประชาชนไม่สามารถที่จะ สะดวกในการชำระค่าปรับณจุดตรวจแห่งนี้ก็สามารถใช้ช่องทางอื่นในการชำระได้ อย่างเช่น ทางไปรษณีย์ทางธนาคารกรุงไทย หรือสถานีตำรวจทั่วประเทศนะครับ ตามที่ท่านสะดวกนะครับ
ครับผมเป็นพนักงานสอบสวนที่ได้รับอำนาจถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
อีกประเด็นหนึงครับพี่ผมอยากขออนุญาตสอบถามกรณีตัวผมหรือประชาชนทั่วไปเนี่ย อยากจะรู้หรือทราบว่าตรวจสอบ จุดตรวจหรือด่านของพวกท่านเนี่ยว่ามีความถูกต้องโปร่งใสเนี่ยแล้ว ผมหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยได้มีการถ่ายภาพบันทึกภาพวิดีโอหรือไลฟ์สดเนี่ยสามารถกระทำการได้ไหมครับ จะมีความผิดอะไรไหมครับ
นี้นะครับมีความโปร่งใสเพราะมีกล้องวงจรปิดนะครับ ระบบCCTV นะครับผู้บังคับบัญชาสามารถดูการปฏิบัติงานได้ผ่านทางระบบออนไลน์นะครับ แล้วก็มีกล้องติดตัวของผู้ปฏิบัติงานทุกคนนะครับมีความโปร่งใสครับ
แล้ว การที่ผมจะ หรือประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ทำการถ่ายภาพในจุดตรวจเนี่ยหรือบันทึกวิดีโอคลิปหรือไลฟ์สดเนี่ยสามารถกระทำได้ไหมแล้วผมหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยจะมีความผิดอะไรไหมครับ
อย่างแรกนะครับสามารถทำได้นะครับ แต่ต้องอยู่ในกฎหมายข้อมูลตามพรบข้อมูล ข่าวสารส่วนบุคคลนะครับ หรือ PDPA นะครับ และก็ต้องเป็นผู้ที่ถูกกระทบสิทธิ์หรือถูกเรียกตรวจนะครับ ซึ่งสามารถ ถ่ายภาพหรือไลฟ์สดได้ แต่ถ้าหาก ไลฟ์สดไปเพื่อ ให้บุคคลที่จะกระทำความผิด รู้ว่าตรงนี้มีด่านตรวจมีจุดตรวจทำให้หลบหนีหรือบิดเบือนข้อมูล หรือเอาข้อเท็จจริงนะครับ ไปไลฟ์สดไปลงก็จะต้องมีความผิดนะครับ มีความผิดฐานนะครับ เป็นการหมิ่นประมาทนะครับโดยการโฆษณาหรือนำข้อมูลอันเป็นเท็จลงในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับ ถือว่าวันนี้ผมได้มาทำการ ตรวจสอบ การตรวจหรือจุดตรวจนี้นะครับ ได้รับคำอธิบายจากเจ้าหน้าที่ ได้ให้รับความรู้ เป็นที่เข้าใจครับ แล้วก็สามารถในโอกาสต่อไปถ้ามีใครมาสอบถามผมจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ต่อไป ถือว่าวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับครับเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามอีกนิดนึงครับ
ครับผม
ถ้าพี่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนและเข้าใจถูกต้องแล้วไอการตั้งจุดตรวจเนี่ยของตำรวจอะมีประโยชน์ไหมครับ อยากให้ตั้งไหมครับ
สำหรับผมนะครับก็คือถ้าเจ้าหน้าที่ตั้งจุดตรวจ ด้วยความถูกต้องโปร่งใส ก็ถือว่าเป็นการบริการประชาชนนะครับ ให้ความสะดวกแก่ประชาชน มีประโยชน์ในการป้องกันเหตุอีกด้วย ถ้าทำได้ความถูกต้องโปร่งใสถือว่ามีประโยชน์ครับท่าน
ครับ ครับครับขอบคุณมากครับครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับท่านขอบคุณครับท่าน ครับครับสวัสดีครับ